โอเคครับถ่ายทำต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ชึบ
หนักใจสุด
ชึบ
ทุกข์ใจสุดๆ คน
ตูม yes สามศูนย์ครับ
โอ้ยก็ได้
เมื่อกี้ ดีจริงจริง หา work จริงๆ จะทำให้ทำไมโอ้ เขาน่าสงสาร ตูมเฮ้ย ใบแดง อู้ถ่ายถูกเนี่ยถ่ายถูกด้วยโหเจ้าหนวด ไปไกลๆก็สักก็ได้ก็ดีเจ้าหนวด
เจ้าจะอยู่
ไม่เข้า
ถึงอายุร้อยสาวปี
กระจอก แค่นี้ก็ไม่เข้า มั้ง <laughs> พูดไปงั้นแหละครับ
อยู่แบบทรมานก็ได้ร้อยสาว
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับ
เป็นไงบ้างล่ะพี่
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับขอโทษด้วยนะครับ
อันจะสองคนก็ปวดได้แล้ว
คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณาในการโปรดใช้ วิจารณญาณในการในการรับชมนะครับ เอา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 
เยี่ยมนะ
รีบครับ
เดี๋ยวสว่างป้อนให้นะ
ชึบตูม
มันแบ่งคนเดียวมันนั่นแหละ ใช่ก็จะตาย
เอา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 
กินหน่อยนะจะได้กินยา
ยังพูดมาก่อน
ฉันไม่อยากกิน พี่แรม สว่างขอร้อง
แต่จะรีบมากครับ
พี่แรมกินหน่อยเถอะพี่แรมจะได้หายนะสักนิดนึง
โอ้
ฉันบอกว่าให้ออกไป พูดไม่รู้เรื่องเลยไง
เออ มีแดงอีกละอู้
สว่างขอร้องนะพี่แรมสักคำ
พลายถูกทุกที ยี่สิบนาที
ทำไมพี่แรมทำแบบนี้พี่แรมไม่รักตัวเองบ้างเลยเหรอ ที่สว่างทำไปทั้งหมดเพราะสว่างเป็นห่วงพี่แรมพี่แรมไม่เข้าใจบ้างเลยเหรอไม่เข้าใจ ฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียว